กิ่งจะมาไขความลับว่า 4 มิติและ 4 กลไกของผลิตภัณฑ์ Next Day นั้น ช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างของคุณได้อย่างไร ในส่วนแรกขอพูดถึงในเรื่องของมิติของการควบคุมปริมาณของแคลอรี่ที่รับเข้าไป หรือเรียกสั้นๆว่าบล็อกค่ะ ในสูตรผลิตภัณฑ์ Next Day ประกอบด้วยสารสกัดตัวของสารสกัดจากเมล็ดกาแฟสีเขียวหรือ Green Coffee Bean Extract เราเลือกใช้เมล็ดกาแฟสีเขียวที่เป็นสายพันธุ์พิเศษ ชื่อว่าสายพันธุ์เกอิชา ซึ่งงานวิจัยพบว่ามีสารสำคัญที่เรียกว่า chlorogenic acid มีส่วนช่วยในเรื่องของ 3 ประการ 1 ค่ะ บล็อกความหิวค่ะ ช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหาร 2 ค่ะ ออกฤทธิ์การทำงานต่อเอนไซม์ไลเปส ดังนั้นจึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการบล็อกไขมัน ที่จะถูกดูดซึมจากมื้ออาหารเข้าสู่ร่างกาย และ 3 ค่ะ คือการบล็อกตัวของการทำงานตัวกลูโคซิเดส นั่นคือสามารถลดการดูดซึมหรือว่าบล็อกแป้ง ไม่ให้ถูกดูดซึมที่มากเกินไปเข้าสู่ร่างกาย ส่วนถัดมาคือมิติที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของการบิวค่ะ ในสูตรนี้นะคะมีสารสกัดสุดพิเศษค่ะ ที่มาจากเลมอนบาล์มซึ่งการสกัดนี้นะคะทำให้ได้สารสำคัญที่ชื่อว่า ฟอร์สโคลินค่ะ มีงานวิจัยนะคะใน Obesity Research ซึ่งพบว่ามีส่วนช่วยในเรื่องของการส่งเสริมเพิ่มมวลกล้ามเนื้อในร่างกายได้เป็นอย่างดี ซึ่งเกิดจากกลไกของการปรับสมดุลฮอร์โมนที่อยู่ภายในร่างกายทำให้กระบวนการบิวกล้ามเนื้อ หรือเพิ่มเตาเผาพลังงานในร่างกายของเราดียิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ กิ่งขอพูดถึงมิติที่ 3 นั่นก็คือเรื่องของการ burn ค่ะ ในสูตรนี้ค่ะ Next Day มีสารสกัดจากชาสายพันธุ์พิเศษค่ะ ที่อุดมด้วยสารสำคัญที่ชื่อว่า โพลีฟีนอลและ GHC ค่ะ ซึ่งสารสำคัญ 2 ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่จุดเตาเผาในร่างกาย ส่งเสริมการนำเอาไขมันที่สะสมในร่างกายค่ะ ออกมาเผาผลาญให้เกิดการใช้เป็นพลังงานได้อย่างดีค่ะ และในส่วนสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือมิติที่ 4 ค่ะ ในสูตรตำรับนี้ค่ะ เราจึงคัดสรรสารสกัด ไม่ว่าจะเป็นตัวของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือเรียกสั้นๆว่า FOS ซึ่งทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกส์ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ ส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียชนิดที่ดีในร่างกายทำให้กระบวนการเผาผลาญและก็การดูดซึมของสารอาหารเป็นไปได้อย่างดี ซึ่งมีงานวิจัยพบเลยนะคะว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักตัวที่เรียกได้ง่ายว่าอยู่ในสภาวะคงที่ไม่สามารถลดลงไปได้อีกเนี่ยการใช้สารอาหารกลุ่มของพรีไบโอติกและส่งเสริมจุลินทรีย์ในลำไส้จะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ของการลดน้ำหนักตัวลงได้อีกครั้งค่ะ และนอกจากนี้พรีไบโอติกส์เนี่ยยังช่วยในเรื่องของการช่วยลดการดูดซึมของไขมันจากมื้ออาหารเข้าสู่ร่างกายของเราด้วย ถัดมาค่ะก็คือสารสกัดจากบรอกโคลีค่ะ บรอกโคลีนะคะประกอบด้วยสารซัลโฟราเฟนค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการนำเอาสิ่งแปลกปลอม หรือว่าสิ่งสกปรกออกจากปอดของเราค่ะ เปรียบเช่นเดียวกับศาสตร์ของการลดน้ำหนักด้วยการปรับลมหายใจในการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย เพราะปอดที่ดีและทำงานได้อย่าง 100%จะสามารถนำส่งออกซิเจนสู่ร่างกายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และนั่นส่งผลต่อเรื่องของการเมตาบอลิซึมหรือการทำงานในระบบการเผาผลาญต่างๆ ค่ะ และอีกสารสกัดตัวสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คืออัลฟาฟาค่ะ ช่วยขับของเสียหรือสารพิษให้ขับออกทางปัสสาวะค่ะ เรายังมีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Far Infrared หรือ FIR Technology ค่ะ เทคโนโลยี Far Infrared นี้จะช่วยให้สารสกัดทั้ง 6 ตัวที่อยู่ในสูตรตำรับของ Next Day เห็นผลลัพธ์ได้ดียิ่งขึ้น 2-3 เท่าตัวค่ะ ถัดมาค่ะ จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต นั่นแปลว่าการไหลเวียนโลหิต การนำส่งสารอาหาร ออกซิเจน และของเสียเพื่อขับออกนั้นจะดียิ่งขึ้นค่ะ แคปซูลที่อยู่ในซองซาเช่ยังสามารถรักษาคุณค่าคงประสิทธิภาพของสารสกัด และเทคโนโลยี FIR ไว้ได้ตลอด 2 ปีค่ะ
ของแท้ต้องมีสกรีนโลโก้ Amwish นะครับ